ครับสวัสดีครับผมแม็กซ์สลันจิตเจริญสุขครับเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยตำแหน่งตัวเซตนะครับผม ก็ติดซีเกมครั้งนี้ครั้งที่ 7 แล้วครับผม
สวัสดีครับผมปอนมาวินมณีวงศ์ครับตำแหน่งตัวเซตครับ ปีนี้เล่นซีเกมครั้งที่ 4 แล้วครับ
สวัสดีครับผมกฤษดานินสวัยครับ ชื่อเล่นชื่อมีนเล่นตำแหน่งบอลเร็วครับติดทีมชาติมาซีเกมครั้งนี้เป็นซีเกมครั้งที่ 6 ครับผม
สวัสดีครับ ชื่อจูเนียร์นะครับชยุทธคงเหลืองครับตำแหน่ง MB ครับ ปีนี้เป็นการติดซีเกมครั้งที่ 2 ครับ
สวัสดีครับผมบาสครับภานุพงศ์คำภูมี ตำแหน่ง MB ครับติดซีเกมเป็นครั้งแรกครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมฮัมครับ นภาเดชพินิจดีตำแหน่งหัวเสาครับติดซีเกมครั้งที่ 2 ครับ
สวัสดีครับผมเต้ยอนุรักษ์พันลำนะครับเล่นตำแหน่งหัวเสาแล้วก็ติดซีเกมครั้งแรกนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมนายอนุพรมจันทร์นะครับชื่อเล่นชื่อโอ๊ตครับตำแหน่งหัวเสาซีเกมปีนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 แล้วครับ
สวัสดีครับผมเติร์กกันพัฒน์คูณมีตำแหน่ง หัวเสาครับครั้งนี้เล่นซีเกมครั้งที่ 3 ครับผม
สวัสดีครับผมจูนอมรเทพคนหาร เล่นตำแหน่ง opposite ครับ ปีนี้เป็นปีเล่นซีเกมครั้งที่
สวัสดีครับฟุกนะครับสุทธิพงษ์นอนหลักคำตำแหน่งบีหลังครับ ซีเกมครั้งแรกครับ
สวัสดีครับผมบาเลนธนทัศน์นะครับ เล่นตำแหน่ง opposite ครับเพิ่งเคยติดซีเกมเป็นครั้งแรกครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมบาสธนภัทรเจริญสุขครับตำแหน่งลิเบโร่ครับ เล่นซีเกมครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ
สวัสดีครับ
ศิวดลสหธรรมครับชื่อเล่นชื่อวิวครับ ติดซีเกมครั้งที่ 2 ครับ
ก็อยากจะขอกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับพวกเราก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
ฝากชมฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ฝากติดตามเชียร์ทีมชายด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ